มาวันตอนนี้นะคะ ตอนเย็นหิวมากหลังจากที่ไปเที่ยวมาแล้วก็กินร้านมาร้านหลวงเทนร้านดังของเขาหลักนะคะ
อืม
เมื่อกี้ครูรถเห็นป้ายเขาว่าไงเมื่อกี้
ป้ายมิชลินสามปีซ้อน
สุดยอดแล้วบอกว่าหรอยที่สุดในเมืองมนุษย์ทุกคน
นี่
จานแรกคั่วไข่มดแดง
ไข่แมงดาเอ้ยไข่ไข่มดแดง
คั่วเกลือ
มดแดงคั่วเกลือ
คั่วเกลือหากินยากนะเมนูเนี้ย
นะ เออแต่ว่าเมนูกว่าจะมาเนาะแต่ละอัน
ขอกินเลยนะถ้างั้นชิมเลยนะ
กินเลยไหม เพราะว่าเป็นคนชอบกินร้อนๆดูซิดูซิ
ชิมเลย ใช่ อืม
อื
อืม
ม
ไม่เค็มไม่อะไรเกินไปดีงามดี
งามดีถึงใจไม่มาคือพลาด
กินเลย
สำหรับวันนี้มาเมนูที่สองนะคะเป็นผักบุ้งไฟแดงนี่
ยก จะบอกทีเด็ดคืออะไรรู้ไหม
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
จานแรกสิบบาทจานที่สองแปดสิบงงงงมากเขาก็เลยบอกว่าให้สั่งถ้าสมมติว่าเราจะกินสองจานเราต้องสั่งตั้งแต่แรกนะ
อ่า ใช่
เพราะว่าเคยมีคนสั่งแบบหกเจ็ดจานแล้วกินไม่หมดเขาบอกก็เลยต้อง
เขาไม่อยากขายแพงปกติเขาอยากขายแบบสิบบาทอะตักให้วันก่อน
ใช่เขาอยากขายถูก อืมแต่จริงๆไม่ต้องชิมก็ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าร้านมันมาขนาดเนี้ย
แต่ว่า ร้านมิชลินขนาดนี้
ใช่เราจะไปว่าแค่ผักบุ้งเนี่ยไอการผัดผักบุ้งให้อร่อยไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะมันมีแค่ผักกับเครื่องปรุงไม่กี่อย่างหนึ่งสองหนึ่งสองอืม
อืมหอมเพราะว่าถึงชอบกิน
ดี
คือ
อร่อยอ่ะต่อไปเอานี้อันนี้นี่ผัดเลียงผัดเลียง
ผัดเลียงเลี้ยงใบเหลียงผัดไข่คนมาใต้ต้องกินอันนี้
ตอนแรกเกิดมาไม่เคยกินนะก็เคยกินครั้งแรกที่นี่แหละใบเหลียงผัดไข่
รู้ไหม ของผัดเขาเป็นยังไง
ครูขอกินแบบเพียวๆนะครูขอกินแบบเพียวๆนะได้ไหมเป็นไงละมุนไหม
ละมุน
ไปอ่อน
ครัวหรือแบบคนทำอาหารเนี่ยรสมือดีมากรสมือดีรสมือดี
อ่ะ ละมุนเค็มหวาน
หวานมีครบ
นัว เพราะว่าผัดอย่างที่บอกเครื่องปรุงมันน้อยแล้วก็ทำแค่ต้องทำผักให้อร่อยอ่ะอืมดีคือดี
ดี มามามาอันนี้อันนี้อันนี้อะเมนูประจำร้านทุกโต๊ะจะต้องได้นะคะอันนี้เขาให้ฟรีเคยอะไร
เคยเป็นน้ำพริกเคย
น้ำพริกเขาพูดว่าน้ำพริกเคยเฉยๆใช่ไหมเอามาเราก็ต้องกินกับ
น้ำพริกเคย ใช่ กินกับถั่วฝักยาวดีกว่าแค่เห็นสีฉันให้ผ่านแล้วฉันบอกเลย
ของประจำร้านของประจำร้าน
ฉันบอกเลยเดี๋ยวขอดมก่อนอืม
อือหือ
พริกเหมือนพริกเหมือนเหมือนแกงไตปลาเหมือนแกงไตปลาอืมอืม
ใช่ อืมอืม
แนะนำไม่ต้องสั่งเขาให้ฟรีเป็นไงหล่อนเพราะเพราะครูรสกินไอ้พวกนี้ไม่เป็นนะจริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้ถ้าไม่ต้องกินโชว์อาจจะไม่กินก็ได้แต่พอกินแล้วอร่อยเลยทุกคน
ดีมาแล้วนะคะเมนูมีอะไรนะ
สามอันนี้ผัดเผ็ดกบอันนี้ยังไม่ได้ชิมนะให้ดูน่องก่อนนะให้ดูน่องก่อนนะ
ผัดเผ็ดกบ ใช่ เผ็ดกบมาเออเอาเลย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 
น่องเน้นๆน่องเน้นเอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะเอาเลยเอาเลยเลย
อันนี้อะไรน่องเหรอ
น่องน่องเคยกินร้านนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วจำได้แต่ความเผ็ดตอนนั้นอะ อืม
อือหือ
ใครอยากได้ใต้โดยแท้ต้องมา ใต้โดยแท้ต้องมา
คือรสชาตินะ เผ็ดร้อนในปากนะ แล้วก็เครื่องแกง อื้อหืออวนเต็มขึ้นขึ้น
ขึ้น ขึ้นอบอวนเนื้อกบสด
สด
แล้วตอนแล้วตอนกินไปนะ ถ้าสมมติว่าหล่อนเคี้ยวข้างซ้าย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตหล่อนหูหล่อนจะเริ่มลมจะออกตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นไปคันหัวยิบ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 ฝั่งนั้นฝั่งซ้ายที่หล่อนกิน
สุดยอดเลย แล้วร้านนี้ทำกบดีนะ เพราะกินหลายๆร้านเป็นยังไงรู้ไหม
ใช่
เขาไม่เอาหนังกบออก
ใช่
ร้านนี้เอาหนังกบออก
ถูก
ถือว่าดีถือว่าดี
มาจานต่อไปมาคั่วกลิ้งหมู ก
กล้องิมา
นไม่หมดจาน
มาผู้ช่วย ซูม นี่
ฉันไม่อยากเผ็ดอย่างเดียวดาย
แน่น
หนึ่งสองสามต้องร่วมชะตากรรม
อืม อืม นี่เป็นคนกินเผ็ดนะ
ฉันว่าอันนี้เผ็ดแล้วเรามาซดแกงร้อนๆให้หายเผ็ดดีกว่าเนาะ
เราไม่ก็จะ ให้เผ็ดดีกว่า แกงส้มไข่ปลาโมง
ซดร้อนๆแก้เผ็ดนะ
ไข่ปลาโมง เหมือนไข่ปลาเรียวเซียวอะนะ
แต่บแต่เม็ดเล็กๆกว่า
เม็ดเล็ก โอเค มา เคยหายเผ็ด
ซดร้อนๆเพื่อจะหายเผ็ด คือแบบ
โอ้ โอ้ my god ขอทิชชู่หน่อยค่ะ เคยเห็นไหม ตากล้องไม่เคยเห็นครูน้ำตาไหล อันนี้
เคยได้ยินเขาที่เขาเรียกว่าอย่าไปเอาน้ำมันไปราดกองไฟไหม
อีหลี เออ สุดยอด ต้องเบิ้ลข้าว เผ็ดจริง โอเค ของหวานมาเลยค่ะ ของหวาน
ทุกวัน
ปลาทรายทอดขมิ้น
อุ้ยเขาทำดีมากกินได้หมดก้างถึงหัวเลย
นี่นี่นี่ มา โอเค
ฉันขอลองเพียวๆก่อนได้ไหม
ได้เลย หวานก่อนแล้วกัน
แก้ก่อนนะ อืม
ขอบคุณ อร่อยสุดในเมืองมนุษย์ อย่างที่เขาบอก
ใครมาร้านนี้ตั้งตั้งแต่ไปกินตั้งแต่มาพังงาหรือภูเก็ตนะ
เต็มเลย
ร้านนี้ให้อันดับหนึ่ง
ร้านนี้ ครัวหลวงเทน
ครัวหลวงเทนอันดับหนึ่งให้ของภาคใต้อ่ะ
มานะคะ อ่ะ ถ้าจะมานี่นะ ก็อยู่เส้นทางที่จะไปเขาหลักนะ อยู่ อยู่ อยู่ทางขวามือ อยู่ติดถนนนะคะ หาไม่ยากตาม จี พี เอส หานะ แล้วก็มาก็คนเยอะนิดนึงแนะนำนะคะ
ทำ
ถ้าจะสั่งอาหารก็คือสั่งรวดเดียวเลยนะ เพราะว่าถ้าเราจะสั่งจานที่สอง จานที่สามเลยใช้เวลานานนะ ก็รวดเดียวเลยให้เต็มโต๊ะไปเลย ไม่มีผิดหวังสักเมนู
อร่อยที่สุดในภาคใต้ตั้งแต่ที่เคยกิน
สามสี่ช้อน ค่ะ
มา
ตกใจ
Sister Makeup ยกให้เป็น
อร่อยทุกโต๊ะ
อร่อยทุก
อร่อยค่ะ